ทำไมถึงเลือกสองสาขานี้คะ
ผมเชื่อใน
ហើយ បាយណា
ศักยภาพของประเทศ
อือฮึ
แล้วก็
ចាក់អី
คิดว่าประเทศนี้จะเปลี่ยนแปลงได้แล้วก็
បាទលើលុយទៅហើយ
ผมรักในประเทศของผมมาก
ហើយចាំទៅបើកស្អែកក៏បាន បើស្មានតែខ្លាចគេ បិទ
การที่จะ ทำงานไม่ว่าจะอยู่ในภาคเอกชนหรือว่าภาครัฐก็ตามมันต้องมีการ ทำงานร่วมกันเป็นทีม
อือฮึ
เอกชนต้องเข้าใจภาครัฐภาครัฐต้องเข้าใจเอกชน
តែ ក្បាល ទៅត្រូវ ក៏បានទេ
เพราะฉะนั้นการที่ผมเรียน ปริญญาสองใบจากสองที่
จากสองที่ค่ะ
ผมถ้าในอนาคตผมทำงานอย่างที่ผมทำอยู่ที่มีความสุขอยู่ที่เป็นเอกชนแต่ว่าเข้าใจวิธีคิดของภาครัฐ
อือฮึ
ก็คิดว่าน่าจะทำงานได้ดีขึ้นถ้าไปเป็นข้าราชการในการที่จะออกนโยบายมาให้ภาคเอกชนเราก็เข้าใจหัวใจหัวอกของ
យើងចាំស្អែកចាំទៅបើក មួយ ចាស់ទៅ
บริษัทเอกชนเหล่านั้นด้วย ก็คิดว่าน่าจะมองได้ถูกมุมเหมือนกับเหรียญมีสองด้านผมก็เห็นทั้งสองด้าน
เพราะฉะนั้น คือสร้างประสิทธิภาพให้เด่นทั้งสองด้าน
ស្រែកខ្លួនឯង ទៅបើកទៅ
นะคะ คุณผู้ชมคงจะสังเกตว่าในในมหาวิทยาลัยที่น้องทิมเลือกคือเป็นมหาวิทยาลัยที่ดีที่สุดทั้งสองแห่งทั้ง เอ็ม ไอ ที แล้วก็ฮาร์วาร์ด
ហើយចំណា ជូនទៅ
นะคะเป็นมหาวิทยาลัยที่คนต้องเรียนเก่งมากๆถึงได้กล้าเลือกเรียนถึงสองมหาวิทยาลัยคือโดดเด่นทั้งสองมหาวิทยาลัยแล้วยากโดดเด่นทั้งสองสาขาที่เรียนตอนเด็กๆเรียนเก่งไหมคะ
មើល ហើយចឹង ចាំផង ប៉ាផង ចូលទូរស័ព្ទចំណា បើទៅបើក មួយចំណា
เด็กๆเลยก็พอใช้ได้ครับสักปสองปสามปสี่ปห้า
อือฮึ
พอเริ่ม ขึ้นมหนึ่งก็เริ่มมี
អឺ ខ្លាចអីគេ ខំមែន
เพื่อนรุ่นพี่ที่โตกว่าเราที่เขาโตเป็นตัวแล้วเขาก็พาเราไป
อือฮึ
អញ្ចឹងចាំស្អែក ចាំឲ្យពុក ចាស់ទៅបើក ទៅ
เที่ยวนู่นเที่ยวนี่บ้างมีตามภาษาเด็กผู้ชายมีเกเรมี
ค่ะ
មែនអត់
ทะเลาะอะไรกันบ้าง คุณพ่อก็บอกโอเคน่าจะเรียนรู้ภาษาอังกฤษด้วยนะ
អឺ មិនអី បាយណា
ก็เลย
អូ
ส่งไปที่นิวซีแลนด์
ស្រីអានណាគេអាន
แล้วยังไม่พอในนิวซีแลนด์ก็เลือกเมืองที่ ไม่มีคนอยู่ที่สุดประชากรน่าจะสักสามพันคนพอไปถึงก็เมืองเล็กมาก
រៀន អត់ពុកមិញ អេ
ประมาณ สามพัน คน
อือฮึ
แล้วก็
រៀនអត់
แกะประมาณสองล้านตัว
មកអត់ទៅរៀន
ข้างหลังเนี่ยเป็นภูเขาความจริงมันควรจะสีเขียว
ค่ะ
ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรแต่มันขาวหมดเลย ปรากฏเดินเข้าไปใกล้โอ้ร้องแบแกะเต็มไปหมดเลย
ចៅ វាទៅវា ទៅរៀនអត់
ก็คุณว่า
นี่ไม่
คนไทยไม่มีไม่มี
ไม่เกเรธรรมดานะระดับที่คุณพ่อเลือกให้ไปอยู่กับแกะได้สองล้านตัวเนี่ยไม่ธรรมดา เกเรในในถ้าถ้าจะบอกว่าเกเรนี่ขนาดไหนลองลองบอกสิคะ
វា ទៅរៀនអត់វា
ก็มี
មិនចឹង
จริงๆก็ไม่ได้เกเรมากนะก็คือเด็กผู้ชายทั่วไปก็มีชกต่อยบ้างมี
ជើងណាអា ជើង
หนีเรียนบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วเกรดมันตกนะครับที่สำคัญคือมันไม่ใช่
เกรดตกเยอะไหมเกรด
អង្គទឹកឯ ប៉ុណ្ណេះហើយ
ว่าคุณพ่อคุณแม่ไม่รู้หรอกตอนที่เราเรื่องที่โรงเรียนแต่เกรดมันจาก
អូ
C มันเลยสองควาย
ท่านเห็นท่านเห็นเลขในสมุดบันทึกก็หงายท้องเลยอ้าว
មកណាងូត
น่าจะเป็น
ไปนิวซีแลนด์
ตอนไปสามเดือนแรกนี่ร้องไห้ทุกคืนยังเด็กอยู่เด็กขวบ
ทำไมอ่ะเวลาเวลาคนเขาจะส่งลูกไปต่างประเทศทีเนี่ยที่เราจะเห็นส่วนใหญ่นะคะจะต้องมีพี่ลงพี่เลี้ยงโดยเฉพาะประเทศอย่างอานิวซีแลนด์เนี่ยส่งพี่เลี้ยงไปได้ไม่ไม่ยากนัก
មិននិយាយ អត់
มี
มีครับ
និយាយបាន អញ្ចឹងចាំ
บ้าน มีพี่เลี้ยงไปไหมคะ
ម៉ាក់ត្រេ ម៉ាក់ទេទៅ
ไม่มี ไปไปเองคนเดียว
คนเดียวไปอยู่กับใครอ่ะ
คนเดียวแล้วก็อยู่กับอยู่กับครอบครัวชาวฝรั่งชาวนิวซีแลนด์ที่มันเป็นคนนิวซีแลนด์
ค่ะนิวซีแลนด์เองค่ะ
ก็ เป็นการเปลี่ยนแปลงเหมือนกันจากกรุงเทพที่
បាយ
มีทุกสิ่งทุกอย่างมีโรงหนังมีผู้คนมากมายแล้วก็มีชีวิตชีวาใช่ไหม
ទម្លាក់ ហ៎ ពាន់ប្រាំ
เป็นเมืองที่ธรรมชาติธรรมชาติแล้วก็คนน้อยเดินไปไหนก็เห็นแต่ถนนเปล่าๆเห็นแต่เกีย
เห็นแต่แกะ <laughs>
<laughs> ไม่มีคนเท่าไหร่สามเดือนแรกก็เลยยังรู้สึกเหงาๆคิดถึงบ้าน
ចាញ់គ្រូចាំ ទម្លាក់ទៀត អាអញ្ចឹងឲ្យទម្លាក់ឲ្យ
อือฮึ
แต่ด้วยความที่ยังเด็กอยู่
ប៉ាវិញ មួយពាន់បីមកយកពីរម៉ឺន បានអញ្ចឹង
ก็ถือว่า เป็นโชคดีที่ยังเด็กอยู่เพราะว่าเด็กด้วยกันแค่เล่นกีฬาด้วยกันได้เล่นรักบี้ด้วยกันได้
ពីរម៉ឺន អញ្ចឹង បានអញ្ចឹង បាយ
ไม่ต้องพูดภาษาเดียวกันเขาก็เราก็เล่นด้วยกันได้หลังจากนั้นไม่อยากกลับบ้าน
หลังจากสามเดือนแล้วไม่อยากกลับบ้าน
เลิกร้องแล้วก็บอกไม่เป็นไรไม่กลับบ้าน
ในสามเดือนนั้นน่ะกินอยู่ยังไง
ก็อยู่กับโฮมสเตย์
ทำอะไรบ้างอือฮึทำอะไรบ้าง
ก็คืออยู่กับโฮมสเตย์ซึ่ง โฮมสเตย์นี้มีลูกอยู่สามคนผมก็กลายเป็นลูกที่สี่คนที่สี่ของเขา
ค่ะ
แต่ว่าเขาเป็นนักกีฬา ไทรแอธลอนหรือไตรกีฬาที่จะต้องร่างกายแข็งแรงตลอดเวลา
อือฮึ
เพราะฉะนั้นอะไรที่ผมชอบอร่อยอร่อยขาหมูขาเมออะไรนี่มันต้องไม่มีอยู่แล้วนะอะไรที่เป็นมันไม่มีเพราะฉะนั้นก็จะกินแต่ผัก ผักสลัด
ต้องอา
ให้ร่างกายแข็งแรง
ต้องอาหารสำหรับนักกีฬาเท่านั้นอือฮึ
ใช่ใช่ ซึ่งมันไม่ค่อยอร่อยหรอกครับ
<chuckles>
เพราะฉะนั้นเออก็ต้องปรับตัวให้ได้ตอนเด็กๆก็ยังปรับตัวไม่ได้ เขาบอกให้กินผมก็ไม่กินตอนจำได้ตอนกลางคืนสักประมาณ
ទុំស៊ីផ្លោ ហើយទុក ទៅង បែងនឹងងឲ្យ ដាច់
สี่ประมาณสี่ทุ่มห้าทุ่มต้องเดินออกมาเปิดน้ำก๊อก กินประทังความหิว
หมายถึงบ้านที่เราไปอยู่เนี่ยเขามีระเบียบถูกไหมคะ
ถูก
ក្រហម
อาหารเย็นคุณต้องทานตามเวลาที่เขาจัดไว้ ถ้าเลยเวลาที่เขาจัดไว้ที่เขาทานกันพร้อมกันเนี่ยเขาก็จะเก็บหมด
តែ ត្រង់ទេ តែវា ត្រង់ទេ
ใช่ครับ
คุณก็จะไม่เหลืออะไรทานเลย
ซึ่งผมนิสัยไม่ค่อยดีตอนอยู่เมืองไทยครับก็มีอะไรก็กินถ้ากินไม่หมดก็ไม่อยากกินก็ไม่กิน
อือฮึ
พอพ่อส่งไปดัดนิสัยจริงๆพอเขาไม่มีกินทำไงก็ต้องเปิดน้ำก๊อกกินเอาประทังความหิวหลังจากนั้นจนถึงวันนี้ไม่มีวันไหนที่กินข้าวไม่หมด
តែរៀងដុស
เข็ด
เข็ดแล้ว
ทีเดียว
รู้เลยใช่ไหมรู้รสชาติ
ใช่ ใช่
รู้รสชาติของความหิวนะคะเรียนถึงอายุเท่าไหร่คะที่นิวซีแลนด์
สิบเจ็ดสิบแปดครับถึงม.ปลายแล้วก็คุณพ่อตัดสินใจว่าให้กลับมาที่เมืองไทย
อือฮึ
ที่เรียนที่ธรรมศาสตร์
ค่ะ
ภาคภาษาอังกฤษเพื่อที่จะให้มีเพื่อนคนไทยบ้าง ไม่ใช่ว่าเรียนแต่หนังสืออย่างเดียว
อือฮึ
ก็กลับมาอยู่ที่ธรรมศาสตร์สองปีแล้วก็ไปอเมริกาหนึ่งปีนักเรียนนักเรียนแลกเปลี่ยน
ค่ะ
แล้วก็กลับมาจบที่ธรรมศาสตร์ทั้งหมดสี่ปี
อยู่ที่นู่นต้องช่วยเขาทำงานหรือว่าต้องทำงานอะไรด้วยตัวเองไหมคะ
ก็ตั้งแต่นิวซีแลนด์แล้วครับมันว่างไม่มีอะไรทำก็พี่หนุ่มเคยดู หนังฝรั่งที่เป็นเด็กปั่นจักรยานแล้วก็มีหนังสือพิมพ์แล้วก็โยนขว้างเข้าไปให้
เคยทำมาแล้วโอ้โหเท่จริง
ส่งนม มีไร่สตรอเบอรี่เยอะตอนนี้ถ้าเกิดกลับไปเป็นผู้ใหญ่แล้วเนี่ยน่าจะชอบเพราะว่าอากาศดี
ๆดีอือฮึ
เพราะว่าธรรมชาติสวยแล้วก็ใช่มีไร่สตรอเบอรี่มีอะไรสวยไปหมด
ดูมีกิจกรรม หมายถึงเขาจ้างเราด้วยไหมคะเขาให้สตังค์เราไหมคะ
ใช่ก็ต้องให้ให้แต่นี้เดี๋ยวแต่ก็ยังดีกว่าไม่ได้อะไรเลยก็ไปซื้อขนมกินตามภาษาเด็ก
ได้ประสบการณ์ชีวิตอะไรจากการไปเรียนที่นิวซีแลนด์
ก็ กินข้าวให้หมด
<laughs> อันนี้แน่
ใช่แล้วก็อดทนเอ่อ ทำให้คิดได้ว่า อะไรคือสิ่งที่สำคัญในชีวิตก็ กลับมาคิดถึงคุณพ่อคุณแม่มากจากสมัยก่อนที่อยู่ตรงอยู่เมืองไทยก็เจอกันทุกวันก็ไม่รู้สึกอะไรพอห่างๆกันไปพอกลับมาเจอก็คิดถึง
เห็นคุณค่าของความรักในครอบครัว
ใช่
นะคะ แบ่งเวลายังไง เพราะว่าเรียนถึงสองที่สองมหาวิทยาลัยถูกไหมคะสองสาขาเลยทีเดียวแบ่งเวลาแบ่งสมองแยกร่าง
ครับ ครับ ครับ
เอาอย่างนี้แยกร่างยังไง
คือจริงๆก็ไม่ได้ยากนะครับเพราะว่า อยู่เมืองนอกสะดวกแต่ไม่สบาย อยู่เมืองไทยสบายแต่ไม่สะดวก
<laughs> แต่ไม่สะดวก
มีรถไฟครับก็นั่งรถไฟสองป้ายก็ถึงกันแล้ว
ไกลกันไหมคะ
นั่งรถไฟประมาณสิบนาที
โอ้
ก็ไม่ได้ไกลมากแต่ตอนหิมะตกหนักๆนี่ก็
ถือว่าไกล
ก็ไกล เพราะมันต้องเดินเยอะฮะแล้ว
<laughs> ค่ะ แบ่งแบ่งเวลาเรียนยังไงคะ
สี่วิชาที่ที่ฮาร์วาร์ดตอนนี้แล้วก็หนึ่งวิชาที่
อือฮึ
เอ็ม ไอ ที ก็คือวิส่วนใหญ่ที่เรียนที่ฮาร์วาร์ดก็จะเรียนเกี่ยวกับด้านการเมืองการปกครอง
อือฮึ
ภาวะผู้นำ ภาวะผู้นำกับประชาธิปไตยและ ความขัดแย้ง
ค่ะ
ส่วนที่ เอ็ม ไอ ที ก็จะเรียนเรื่องเกี่ยวกับ การเงินเกี่ยวกับบัญชีเกี่ยวกับอะไรที่เป็นเกี่ยวกับธุรกิจทั่วไป
ในหนึ่งสัปดาห์เนี่ยเขาเรียนกันทั้งทั้งทั้งสัปดาห์เอาห้าวันเสาร์อาทิตย์เขาก็จะหยุด
ห้าวัน เสาร์อาทิตย์อยู่
นะคะแต่ละที่เขาจะเน้นอะไรเป็นหลักๆ
วิธีสอนของเขาไม่เหมือนกับที่ที่ผมเคยเรียนมาไม่ว่าจะ
อือฮึ
ในประเทศหรือว่าต่างประเทศก็ตาม
ค่ะ
ครูแทบจะไม่ได้สอน หนังสือเรียนไม่มีไม่มีเรียนจากหนังสือ อาจารย์เล่าให้ผมฟังนี่ผมไม่รู้ถูกว่านะฮะอาจารย์เล่าให้ฟังบอกใครที่เรียนจากหนังสือตอนนี้เนี่ยก็เท่ากับว่าล้าหลังเขาไปสี่สิบปี เพราะว่าหนังสือส่วนใหญ่ที่สอนเนี่ยเขาเมื่อสี่สิบปีที่แล้ว ในเมื่อโลกที่มันเปลี่ยนแปลงไปแล้วเนี่ย
ใช่ ค่ะ
วิธีคิดวิธีอะไรเนี่ยคือมันเป็น chapter ใหม่เขาใช้คำว่า new chapter new beginning
อือฮึ ค่ะ
โลกใบใหม่เพราะฉะนั้นเขาเอาสถานการณ์ซึ่งเกิดขึ้นณปัจจุบัน แล้วก็โยนไปให้นักเรียนซึ่งเขาเลือกมาแล้วว่าเป็นคนที่มีประสบการณ์ระดับหนึ่งเป็นคนที่มีพื้นฐานความคิดต่างกันบางคนอย่างเพื่อนผมบางคนเป็นคนแอฟริกาเป็นคนมาจากรวันดา
อือฮึ
ครอบครัวเข้ามาสิบสองคนเขาโดนฆ่าล้างโคตรไปสิบเอ็ดคน เหลืออยู่คนเดียวเพราะฉะนั้นถ้าเกิดพูดถึงเรื่องความยากจนวิธีมุมมองเขาก็จะต่างกันกับอีกคนหนึ่งซึ่งเคยเป็นลูกเป็นคนอิตาลีเป็นลูกอดีตนายกอิตาลี
ค่ะ
ก็สบายมาตลอดเวลาพูดถึงเรื่องของความยากจนมันก็จะต่างกัน พอเมื่อมันต่างกันเนี่ยมันก็ คุยกันหรือว่าถกกันในห้องจนกระทั่งมันตกผลึกในลักษณะที่ว่าเห็นเป็นสามร้อยหกสิบองศาบางทีเราพูดของเราไปก็เราคิดของเราเอง
นี่คือวิธีการเรียนการสอน คือแทบจะไม่ต้องมานั่ง
ไม่มีหนังสือเรียน
เลคเชอร์จดกัน
ไม่มี เถียงกันอย่างเดียว
คือเป็นการแลกเปลี่ยน
ใช่
ความคิดเห็นกันล้วนๆ
แล้ว เขาก็ พอไม่มีหนังสือเรียนเขาก็เอาคนเก่งๆมาแทนคนที่เคยเป็นศิษย์เก่าของมหาลัยอย่างเช่น แอลกอร์ที่ได้รางวัลโนเบลเรื่องของโลกร้อน
ของสภาวะโลกร้อนค่ะ
เขาก็มาสอนผมเนี่ยยืนอยู่ตรงนี้ให้ให้ถามคุยกันได้ว่าคุณคิดยังไงกับโลกร้อนมีถูกไหม
คือมาสอนตัวเป็นๆอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ใช่ คือก็มันมามาที่ห้องแล้วก็สอน
ค่ะ
บันคีมูนบันคีมูนเป็นเลขา ยู เอ็น คนปัจจุบัน
อือฮึ
ก็จบที่นี่เป็นศิษย์เก่า
เขาก็มาสอนเหมือนกัน
ของ มหาลัยเดียวกัน ประธานาธิบดีของประเทศไลบีเรีย นี่อย่างนี้ก็วิธีคิดเขาก็จะต่างกันเพราะว่าประเทศเขาก็มีวัฒนธรรมอีกแบบหนึ่งมีพื้นฐาน
ค่ะ
การเมืองพื้นฐานสังคมพื้นฐาน
อือฮึ
เศรษฐกิจที่ต่างกันเพราะฉะนั้นวิธีแก้ปัญหาเขาก็จะต่างกัน
ศิษย์เก่า Harvard
ทั้งหลายก็จะมาสอน
ก็จะต้องกลับมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์แล้วก็เหมือนกับมาเป็นครูสอนพวกเราด้วย
เอ็ม ไอ ที ก็จะมีศิษย์เก่าต่างๆ ซึ่งก็มาสอนบ่อยๆ เช่นโคฟี่อันนันเลขา ยู เอ็น คนก่อนก็ของที่
ค่ะ
เบนเบเนเก้คือผู้ว่า ธนาคารกลางของสหรัฐคนปัจจุบัน
บารักโอบามาเคยมาไหมคะของ Harvard
เคยมาตอนที่ผมกลับมา อยู่ที่เมืองไทย แต่ว่าเขาเคยมาหลายครั้งแล้วแต่ผมไม่ได้เจอไงฮะ
คนไทย ถ้าจะบอกว่าคนไทยศิษย์เก่าของ Harvard จริงๆมีใครบ้างนะคะ
ดรสุรเกียรติเสถียรไทย
อือฮึ
ดรชัยวัฒน์ที่เคยเป็นผู้ว่าของธนาคารแห่งประเทศไทยก็จบที่ เอ็มไอ
ค่ะ
ที มีหลายท่านมีหลายท่าน
มีหลายท่านนะคะเราอาจจะไม่ได้นับตอนนี้ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวให้น้องทิมได้บอกถึงวันนี้มีรูปของเพื่อนๆเรียกว่าต้องบอกว่าเพื่อนร่วมคลาสมาให้คุณผู้ชมได้ดูด้วยมีใครบ้างเอ่ยไหนดูนะคะนี่
มีหลายท่าน ครับ
คนนี้เป็นใครคะ
คือที่ตั้งใจเอารูปมาให้ดูนี่คือไม่ได้ตั้งใจ มากไปกว่าว่ามันเป็นส่วนหนึ่งในการสอนของเขา
ค่ะ
มันเป็นส่วนหนึ่งในการเรียนรู้ของเขาว่าคุณเรียนรู้จากหนังสือหรือเรียนรู้ของเนื้อหาแต่ว่าไม่รู้จักวิชามนุษย์ หมายความว่าไม่รู้จักวิธีที่จะเข้ากับคนไม่มีพรรคพวกไม่มี network ก็ไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาได้
มนุษยสัมพันธ์อือฮึ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเขาตั้งใจเอาคนที่ มีศักยภาพในประเทศนั้นๆ รวมถึงมีความเก่งกาจมีความฉลาดมีความสามารถของส่วนตัวอยู่แล้วด้วย ให้มาอยู่ร่วมกันเพื่อที่จะ แก้ปัญหาโลกในอนาคตให้โลกมันก้าวหน้าไปสู่ที่ดีอย่างคนนี้ก็คือเพื่อนสนิทผมชื่อพี่พรโชคมาจากอุรุกวัย คุณพ่อเป็นอดีตอัยการสูงสุดของประเทศอุรุกวัย
ชื่อเหมือนคนไทยเนาะ
ใช
พรโช่ค
คล้ายๆกันคล้ายๆกัน
<laughs>
คนถัดไปนี่ก็พ่อเป็นผู้ว่าธนาคารกลางของโคลัมเบีย
เหรอ
เพราะฉะนั้นเขาก็จะเคยสัมผัสกับ กับ การจัดการก็ดีการเมืองการปกครองก็ดีก็สามารถที่จะมา
เราจะขอกู้เขาได้ไหมคะ
<laughs> เดี๋ยวจะลองดูครับเดี๋ยวจะลอง
<laughs>
คนนี้มาจากรวันดาแม่เขาได้รางวัลรับรางวัล
คนนี้
ซี เอ็น เอ็น Heroes ซีเอ็น
อื
เอ็น ก็คือ
ม
ที วี ของประเทศสหรัฐ
ประเทศค่ะ
ซึ่งเขาเพิ่งมีงานเรียกว่า ซี เอ็น เอ็น Heroes หมายถึงว่าคนที่ทำให้โลกมีการเปลี่ยนแปลงไปได้เขาเป็นคนรวันดาคือรวันดามีการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์กันเยอะเขาเป็น
คนนี้หรือเปล่าคะที่ที่น้องทิมบอก
คนนี้เป็นคนที่สู้ใช่
บอกเมื่อกี้ว่า
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่อีกคนนึง
อีกคนหนึ่งอ๋อ
คนนี้ก็แม่เขาก็คือเป็นคนที่สู้ให้ให้รวันดาไปสู่ความสงบสุขได้เพราะฉะนั้นการที่คุยกับคนเหล่านี้เขาเขาเห็นอะไรมาเยอะมาก
โอ้ครีมครีมทั้งนั้นเลยอ่ะคนนี้ล่ะคะ
ใช่ คนนี้หลานหลานอดีตนายกของ อิสราเอลคนกลางนะ
อือฮึ
เขาพูดกันเล่นๆว่าถ้าเอ่อยูเรียนจบที่นี่แล้วยูไปเที่ยวประเทศไหนเนี่ยยังต้องไปเช่าโรงแรมอยู่เนี่ยถือว่าเรียน <laughs> เรียนไม่จบเพราะว่าถ้าเกิดอย่างนี้เข้ามาเมืองไทยผมเรารักกันนะก็หมายความว่าผมต้องคอยดูแลเขาถ้าเกิดผมจะไปรวันดาซึ่งปกติมันไปยาก
เราก็ต้องดูแลเขา อือฮึ
อุรุกวัยโคลัมเบียอะไรที่ผมอยากไปมากแต่มันไปยาก
ก็ เคยไปหรือยังอ่ะไปยัง
ไปนิคารากัวที่ก็คือเนี่ยฮะเดี๋ยวไปเติมว่างๆก็จะแวะไปด้วยกันเขาก็ยินดีที่จะเอาผมกลับไปประเทศเขาแล้วก็ไปศึกษาวัฒนธรรม
ค่ะ
ศึกษาวิธีคิดศึกษาวิธีแก้ปัญหาที่จะเอามาใช้กับตัวผมได้กับบริษัทของผมได้กับสิ่งแวดล้อมที่ผมอยู่ได้มา
ทั้งมาเมืองไทยหรือยังคะ
กำลังจีบอยู่ ต้องจีบเอามาให้ได้
เหรอทำไมอ่ะแต่ละคนไม่อยากมาเหรอ
ใช่ ก็โฆษณาโฆษณาไว้เยอะแล้วก็มันใกล้อะครับก็แล้วก็
อ๋อพูดถึงระยะทาง
เพิ่งไปเรียนได้เทอมหนึ่งผมยังมีเวลาอีกห้าเทอมเดี๋ยวจะจีบมาให้ได้
ถ้างั้นถ้างั้นเมื่อไหร่ที่พวกเขามานะ อยากเชิญมาออกรายการเหมือนกันเนาะ เอ๊ะแล้วเราจะสื่อสารเขายังไงเนี่ย
ดี
<laughs> แต่ละคนดูแบบต้องบอกว่า
เดี๋ยวเป็นล่ามให้ฮะ
โอ้โห เป็นครีมครีมทั้งนั้นเลยนะ
ใช่ก็อย่างที่เรียนว่า เอ่อคุณรู้หนังสือทุกตัวอย่างแต่ว่าเข้ากับคนไม่ได้หรือว่า เอ่อทำงานร่วมกับคนอื่นไม่ได้คือเราเป็นเพื่อนกันมาก่อน
ค่ะ
ถ้ามันไม่ขัดหลักการมากเกินไปในการคุยไม่ว่าจะการแก้ปัญหาในเรื่องของธุรกิจในเรื่องของการเมือง
ពេលនេះបាន ដប់ថ្ងៃ
คนมันต้องแก้ปัญหาด้วยคน
មួយថ្ងៃ ដប់ថ្ងៃ ដប់មួយថ្ងៃ
อือฮึ
ผมเขาก็เลยเป็นสิ่งที่ฝรั่งเขาเน้น
ពេញ បើមិនដប់ថ្ងៃដប់មួយ ថ្ងៃពីរ
ว่านอกจากที่อยู่จะนั่งอยู่ในห้องแล้วก็
ម្ភៃប្រាំបី ដកពីរ
คิดเลขทำไปทำมาเนี่ยควรจะออกมา
ដល់ទៀតពីរ ទៀតបួនថ្ងៃម្ដង
สังสรรค์ทำความรู้จักแล้วก็สร้างมิตรภาพในการแก้ปัญหาในอนาคตคือมันต้องแก้คู่กันไปบางทีมีเพื่อนอย่างเดียวแต่ในหัวกลวงก็ไม่ได้
ដល់សល់ដប់មួយ ថ្ងៃ ដប់មួយ ថ្ងៃ ពេញ ដប់មួយ ថ្ងៃ
แต่แต่หัวเต็มไปหมดเลยแต่ไม่มีใครมาช่วยก็ไม่ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นมันต้องคู่กันไปเป็นสิ่งที่ที่ผมไม่เคย
แต่ไม่มีเพื่อนก็ไม่ได้
ចប់ហើយ
เจอมาก่อนในในสถานที่เรียนนะเพราะฉะนั้นโรงเรียนเขาก็
មើលទៅយ៉ាងតែគ្នាគ្នា
สอนอะไรใหม่ใหม่ๆยากแต่สนุกสรุปง่ายๆก็คือว่าเรียนยากมายากแต่
ยาก แต่
แต่สนุกมาก
មើល
สนุกรับมือได้นะคะ สำหรับทีมเองเนี่ยเคยได้ไป ไปเป็นนักศึกษาฝึกงานที่ประเทศไหนมาแล้วบ้าง
ការ ទៀតវា
เอ่อ
យើង បានណា
เทอมที่ผ่านมาไปนิคารากัวมา
อือฮึ อือฮึ
ก็เห็นได้เห็นอะไรที่ไม่เคยเห็น ได้รู้ว่าที่เราเคย
អូនទៅ
ทุกข์หรือว่าเคยรู้สึกท้อแท้อะไรเห็นวิถีชีวิตเขาอยู่เขาอยู่ยังไงเขายังอยู่ได้
កូនខ្លួនឯង កូន លោកកូន
เราก็ต้องอยู่ให้ได้แล้วก็
អូនទៅ បើថាកូនអូនអូនខ្លួនឯង
คล้ายๆกันก็คือเป็นประเทศที่มีทรัพยากรเยอะเพียงแต่ว่ามันไม่มีการจัดการ
อือฮึ
ก็คิดว่าน่าจะ
កូនវិញ
อยากที่จะกลับไปช่วยเขาต่อไปเรื่อยๆสนุก
ทราบว่าทีมเองเนี่ยเกือบจะได้ไปทำงานกับทีมของประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาบารักโอบามา
មិនថាចុយ ចុយដល់ តែតែ
เหตุที่จะได้ไปทำเพราะอะไร และเหตุที่ไม่ได้ทำเพราะอะไร
កណាំ
ตอนนั้นผมอายุยี่สิบเอ็ด
อือฮึ
อ่านหนังสือพิมพ์ของประเทศไทยเนี่ยแหละครับบางกอกโพสต์ เขาก็มานำเสนอว่า คนบารักโอบามาเป็นคนผิวสี
อือฮึ
ทำงานเก่งมากแล้วก็มีวิสัยทัศน์มีวิธีการทำงานเป็นทีมที่น่าศึกษา
យើង ទៅ ចង់ធ្វើ
อย่างยิ่ง พอเขากำลังจะลงสมัครประธานาธิบดียังไม่ได้ตัดสินใจ
อือฮึ
ผมชื่นชอบเขาเป็นส่วนตัวเขาเป็นศิษย์เก่าเขาเคยมาพูดผมมีหนังสือใช่ใช่
ของ Harvard อือฮึ
มีหนังสือมีวิดีโอมีอะไรแล้วแต่ผมก็เลยสมัครไปเพราะว่าการที่คุณเป็นสวเนี่ยมันต้องมีเรื่องของนโยบายต่างประเทศ นโยบายต่างประเทศก็หมายความว่าต้องมีในเอเชียถ้ามีเด็กเอเชียที่ผมยินดีที่จะไปช่วยเขาโดยที่ไม่ได้ไม่ได้ต้องการค่าตอบแทนอะไรเนี่ยผมก็เลยลองดูเพราะว่าอยากจะไปเรียนรู้จากเขาจริงๆแล้วพอดีมีเพื่อนที่จบมหาลัยเดียวกันไปเป็นทีมงานของเขา
ไปเป็นแล้ว
ทีมงานหาเสียงของเขาสิบคนเจ็ดคนเป็นอาจารย์ผมที่เคนเนดีโรงเรียนนี้ทั้งนั้นเลย เพราะฉะนั้นความน่าจะเป็นหรือว่าความเป็นไปได้มันพอมี
สูงมากค่ะ
แล้วก็ไม่ไม่มีคนเอเชียซึ่งโอบามานี่บางคนไม่เข้าใจหรือว่าอาจจะไม่รู้เรื่องของเขาดีนะเนี่ยเขามีความผูกพันกับ เอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือว่าอาเซียนมากนะพ่อเลี้ยงเขาเป็นคนอินโดนีเซีย
อือฮึ
เขาโตที่อินโดนีเซียเพราะฉะนั้นเขามีความผูกพันในระดับหนึ่งกับภูมิภาคนี้
ค่ะ
ก็เลยต้องกลับ
อ๋อ
กลับบ้านเลยไม่ได้กลับ
นี่คือเป็นเหตุที่เราต้องล้มเลิก
แล้วรออยู่ฮะเดี๋ยวปีหน้าเดี๋ยวเห็นเขาบอกว่าปีหน้าเขาจะมา
ยังยังสามารถส่งชื่อไปใหม่ได้ใช่ไหมคะ
ปีหน้าเห็นเขาบอกเขาจะมามหาลัย มาที่ฮาร์วาร์ดมาสอนต่อก็เดี๋ยวจะไปจีบเขาต่อตอนนั้น
ทำ ทำไมถึงอยากไป
ធំវាងាយបាក់ វាងាយ
ผมเชื่อในตัวเขาเชื่อในใน
อือฮึ
ความหวังที่เขามี ที่เขาเชื่อว่าไม่ว่าประเทศเขาใหญ่กว่าประเทศเราเยอะใช่ไหมฮะมีความขัดแย้งสารพัดมีรัฐสีน้ำเงินรัฐสีแดงอะไรก็แล้วแต่ เขา
តឹងពីច្រើន យឺត នឹង
เชื่อว่ามัน จะมีสักวันหนึ่งที่ถึงเวลาที่บอกว่ามันจะเป็น
គូ យើងអង្គុយទៅតឹង
United States of America คือมีประเทศประเทศเดียวไม่ว่าไม่มีรัฐสีไหนไม่มีสีน้ำเงินสีแดงแล้วก็ สามารถที่จะ พูดสามารถที่จะกระทำให้ความขัดแย้งในประเทศของเขาเนี่ยมันหายไปได้
อือฮึ
ก็อายุก็แค่สี่สิบกว่าผมก็เลยรู้สึกว่านับถือแล้วก็ ถ้าอยู่ใกล้ๆกันก็น่าจะได้โอกาสเรียนรู้อะไรบ้างหรือว่าซึมซับสัก
តឹង ពីរ
ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ยังดี
ความเก่งกาจของเขาเนาะต้องบอกว่าเก่งมากๆเห็นสนใจในเรื่องของการเมืองมากพอสมควรอนาคตอยากเล่นการเมืองเหรอคะ
នេះ វា វាចប់ហើយ បាទ ជីទៅចូល ឡើងវិញណា វា រត់ទី បែ វល់ វៃ
ไม่หรอกครับ ยังยังไม่ได้คิดนะฮะทุกวันนี้มีมีความสุขกับ
ចូល ចប់អី កំវិញមក
การที่เป็นนักเรียนกับสิ่งที่เรียน
ទៅ មិញទៅលោក ពី
แล้วก็มีความสุขกับการที่
ចប់កើតវាថា ចេញ ទៅទៅបាន តែអត់ ចេញចេញ
มีบริษัทของตัวเองมีความสุขกับทาง ครอบครัว
ដឹកឡានទៅដល់មក
ใจผมก็คือว่าอยากจะทำให้
មកកែក ភ្លេចចោល មើលណាមកមកយកចប់ដែរ
ประเทศไทยพัฒนาต่อไปเรื่อยๆแต่ว่าไม่ได้กำหนดในสถานะ
អញ្ចឹងតែ មកឲ្យ ទីមួយ
ถ้าสิ่งที่ผมทำอยู่ผมคิดว่าผมช่วยประเทศอยู่แล้วที่ทำอยู่ทุกวันนี้ผมก็มีความสุข
อือฮึ
แล้วก็พอใจกับสถานะในภาคเอกชนที่ทำ
ញ៉ា តែតាំងពី ណា ខ្ញុំនិយាយ
แต่ถ้าในในอนาคตมันมีสถานะอื่นที่
តែ ថ្ងៃនេះមួយឯគឺរួច
ผมสามารถที่จะเอาความรู้เล็กน้อยของผมมาช่วยได้มากกว่าก็ยินดีที่จะ
យក មកមក តែមកយនេះ មកព្រោះ
มองการเมืองไทยยังไงคะ
ช่วยประเทศ
វាលោកពីថៃ ចាំ ចាំសាច់ទៅអស់
คิดว่าดีขึ้น คืออาจารย์
វាសាច់ ថ្មទៅអស់
บอกมาว่าบอกว่า
គាត់ យកថាអា យកខ្សាច់វា ទៅហ្នឹង
ประชาธิปไตย มีข้อดีข้อเสียเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างในโลก
ដាក់មុខ អស់ហ្នឹងវាដាក់ខ្សាច់ហើយដាក់ ថ្ម អស់លីង ហ្នឹងសល់ ទីមួយ
เอ่อมันเป็นกระบวนการคือมันไม่ใช่ว่า
តែលោកពីក៏ បើ យើង
ช็อตเดียวแล้วจบมันก็ต้องมีการพัฒนาไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
យកថ្ម ទៅយកដាក់ យក លីង បាទ ចូលល្ងាចមិញ ចូលទៅមើល លោកពីចូលទៅមើល វា
ถ้าเรามองในมุมกว้างเนี่ยประเทศเราถือว่าสงบเพราะว่า เมื่อเห็นเมื่อผมไปเห็นของประเทศอื่นของแอฟริกาของอเมริกาใต้หรือแม้แต่ยุโรปเอง
ថានេះក្នុង នេះក្រៅ វាដាក់វា វានេះក្នុងហ៎ នេះក្នុង
อือฮึ
เมื่อ หกสิบเจ็ดสิบปีที่แล้วหรือเป็นร้อยปีที่แล้วเขาก็
ចាំតែ ចាំលើទៅ ថានេះ នេះក្រៅ
ค่ะ
มีความขัดแย้งมีอะไรเป็นเรื่องธรรมดา
ដល់ គឺថានេះទៅ នេះមិនទេ ឬក៏នេះទៅ នេះក្នុង
แต่ ผมยังเชื่อและมีความหวังว่า
ចិត្តតែម្លា ស់មកដល់ លោកពី
ประเทศจะก้าวไปใน อนาคตที่ที่สดใสแล้วก็ดีได้เพราะว่าในที่ประเทศอื่นเขาก็เคยเจอกันมาแล้วเขาก็แก้กันได้เราก็ต้องแก้ได้
វាថា អូលេង គ្នា មួយនិយាយ នឹងមួយអ្នកខាង ខ្ញុំដាក់ចេញ បាត់
เราก็ต้องทำได้
ผมเชื่ออย่างนั้น
ពីនិយាយ អីគាត់ បើតែនិយាយ ខាងនេះទៅ
นะคะ ถ้างั้นเราเป็นอีกส่วนหนึ่งในการช่วยกันเชื่อเหมือนที่ทีมเชื่อ
អត់ចង់និយាយមុខ ទេ អញ្ចឹងណា
ครับ
นะคะ
វាមិនអីទេ គ្រាន់តែ
ทุกวันนี้ดูเหมือนว่าชีวิตก็อยู่แต่กับการเรียน
ដូច មើលពុកមិញមិនដឹង
การทำงานดูแลครอบครัว
មិនយើងដឹង ថាលោកពី ហៅក វាទៅ មិនទៅវា
ถ้ามีเวลาพักผ่อนทำอะไรบ้าง
ដើរទៅ លោកពីដល់
หรือหรือยังไม่มีเวลาพักเลย
ពី ក កកាត់អី
มีฮะพยายาม
มีไหมคะ
ต้องพยายามจัดไม่งั้นถ้า
កកាត់អី កក
หนักมากเกินไปประสิทธิภาพก็ลดลงจิตใจ
លោកពី ទៅនេះ កកាត់អីក
ค่ะ
ก็ไม่ดีเพราะฉะนั้นต้องหา งานอดิเรก ทำเพื่อที่จะให้ผ่อนคลายบ้าง
កាត់អី កកាត់អី
ค่ะ
ผมเล่นกีฬาตั้งแต่เด็ก
อือฮึ
ที่ที่
ហើយ មិញគេលក់ចាយចាយបាន ធំដូច
เล่นไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลเทนนิสสควอชแต่ที่ชอบมากที่สุดก็ก็เป็นสควอช
ពីទៅដល់ លោកប្រមូល លក់ មូលលក់ឡាន កំពុង
ค่ะ
ก็ตีมายี่สิบปี
ចេញ វាយកអា អាបិទអា តួ
ทุกวันนี้ยังตีอยู่ไหมคะ
ตีอยู่
លក់តែតួមក តែ
เมื่อวานก็เพิ่งไปตีมา
ហើយដាក់បិទពីមុខ លក់
ก็ยังสนุก
ค่ะ
ពីថា លក់ លក់ អី ទុកនោះវិញ ទាញទៅ លើមកវិញមួយ
แล้วก็ถ้าว่างๆอยู่คนเดียวก็ ชอบถ่ายรูป เคยเคยเรียนมาอย่างแต่ว่า
យើង យើងចែ កចែកទៅ ហៅចែកលក់
กล้องส่วนใหญ่อยู่ที่อเมริกาหมดตอนที่กลับมาไม่ได้เอากล้องมาด้วยก็หยุดถ่ายไปเยอะ
បាទ បាន បានរួច បាន រួច
ที่เอากลับมาก็คือ
มีอะไร
រួចជា ប្រាំ
อันนี้อันนี้คุณผู้ชมค่ะที่ตั้งอยู่ตรงนี้ ซึ่งต้องบอกว่ามันขนาดเล็กมาก
បាទ បាន ទៅ ទៅអស់
พวกเรากำลังลงความคิดเห็นว่าเขาปลอมตัวเป็นกล้องมา
មក ពេល
<laughs> เพราะว่าเขาเล็กเหลือเกินจนไม่รู้มันมันใช้ถ่ายได้จริง ๆ ใช่ไหมคะ
จริงครับจริงครับเป็นกล้อง
อือฮึ
ดิจิตอลนะฮะ
ค่ะ
ยี่ห้อ Rolleiflex ถ้าคนที่เล่นกล้องเขาก็จะชอบวิธีสมัยก่อนที่สมัยคุณพ่อคุณแม่เราที่เวลาดูรูปจะต้องไถอย่างนี้
ก็จะ โบราณหน่อยโบราณอือฮึอือฮึ
ซึ่งไซส์ของมัน
ประสิทธิภาพสูงกว่าที่เราเห็นขนาดของเขาใช่ไหมคะ
ใช่ ก็ชอบถ่ายรูปแล้วก็เคยเรียนเป็นจริงเป็นจังเมื่อสักห้าหกปีแล้วก็ถ่ายมาเรื่อยๆแต่คราวนี้พอกลับมาไม่ได้เอากล้องกลับมาแล้วก็ยุ่งๆก็ไม่ได้ถ่ายตอนนี้เพื่อนคนอื่นเนี่ยเขาเพิ่งมาเริ่มถ่ายนี่เขาถ่ายเก่งเอาหมดแล้ว
อือฮึ ล้ำหน้าไปแล้วดนตรีล่ะคะ
นำหน้าไปแล้ว เล่นกีตาร์ครับเล่นกีตาร์แล้วก็ เล่นไปเรื่อยมั่วๆไปเรื่อยกับเพื่อนๆเอาสนุกไม่ได้เก่งอะไร
ไม่ได้จริงจังอะไร
ไม่